ชมวิหารแก้วในวัดท่าซุงกันอีกครั้งให้ชัดๆเลยนะครับ เนี่ยรอบๆวิหารแก้วนะครับ ด้านในสุดก็จะเป็นพระประธานนะครับ
ฮัลโหลครับ ครับต้องขอประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆของวัดท่าซุงนะครับสำหรับวันเสาร์นี้นะครับ ครับวิหารแก้ว100 เมตรนะครับ 11:45 นาทีนะครับจะปิดเจริญพระกรรมฐาน 2 ชั่วโมงนะครับ 11:45 นาทีถึงบ่าย 2 โมงนะครับวิหารแก้ว100 เมตร
เนี่ยฝรั่ง Amazing กันมากเลยนะครับ
จะเปิดให้เข้าสักการะหลวงพ่ออีกครั้งในเวลา 14
ฝรั่งก็มาเห็นแล้ว Amazing มาก
ส่วนสถานที่ต่างๆภายในวัดท่าซุงเปิดตลอดทั้งวันจนกระทั่งถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับจะปิดเฉพาะที่วิหารแก้ว100 เมตรแห่งนี้ที่เดียวนะครับใช้เวลาในการเจริญพระกรรมฐาน 2 ชั่วโมง
เนี่ยชาวต่างชาตินะครับ
สถานที่ต่างๆท่านสามารถขับรถเที่ยวชมได้เลยนะครับ
ที่เขามาเห็นวิหารแก้วเรา
จะมีรถราง
เขาก็จะแปลกอกแปลกใจกันมาก
วิหารแก้วนะครับ
มองไปดูไปยิ้มไปนะครับ
ครับ 11:45 นาทีถึงบ่าย 2 โมงนะครับวิหารแก้ว100 เมตรจะปิดเจริญพระกรรมฐาน 2 ชั่วโมงนะครับ
สวยมากเลยค่ะวัด
เดี๋ยวฝรั่งก็ตึงเลย หลวงพ่อวัดท่าซุงนะครับ หลวงพ่อลิงดำ ฤาษีลิงดำนะครับ
Et les gens, ils sont respectés, ils sont la foi.
คนมานั่งวิปัสสนาก็มีนะครับ ชมกันให้ชัดๆเลยนะครับ จาก ด้านในสุด มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับท่านผู้ชมครับ วิหารแก้ววัดท่าซุงนะครับ เนี่ยเขามีเก้าอี้เล็กให้นั่งนะครับสำหรับคนที่เข่าไม่ดี บางคนก็มานั่งวิปัสสนากันนะครับ เนี่ยก็มานั่งวิปัสสนากัน